เร็ว เดี๋ยวลูกไปแล้วครับ ดูเพื่อนบ่ผ่านบ่ผ่านเอาปึ๊บ ท่านรองไม่ผ่านน้ำก่ำนะครับ ยิงแล้วครับตรงนี้โอ้ย คือบ่ยับปูไปทางฝั่งคุณเนาะ สปาเอาได้ลูกส่งคืนให้รองเดชนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงลงไปโยนยาวให้เลขา ส่งให้ ยังอยู่ในครอบครองของอบต.แม่นาท่มครับแล้วลูกไปแล้วเลขาครับโยนครับ ยังได้ลูกอยู่นะครับ ครับโยนมากลางหน้าประตูครับไม่ผ่าน ทีมของตำบลแม่นาท่ม ครับ แดงลูกมารับผ่านครับโอ้โหเกือบชนนายอำเภอครับตรงนี้เอ้าไม่ผ่านครับหลุด ไม่ผ่านกองหลังของกรมชลประทานนะครับสกัดลูกไว้ได้ ยังลูกมานะครับ ออกมาทางปีกซ้ายนะครับ สกัดโดยเลขาครับเลขาโยนเข้ากลางสนามให้ท่านนายกลำพูน ไปนายอำเภอครับท่านนายอำเภอครับนี่ครับส่งแล้วครับส่งแล้วโอ้โหตรงนี้ปึ๊ดโอ้ย สกัดมากลางสนามครับผ่านคมชนสกัดของรองเดช ยังได้ลูกอยู่ครับคมชนได้ลูกอยู่ครับสกัดมาออกมาทางปีกซ้ายนะครับเอาไปแล้วครับเอาครับ ว่าไงตรงนี้ โอ้สกัดมาเบอร์16คมชนครับโยนเข้า กลางสนามประตูยิงครับตรงนี้โอ้โห ยังสกัดยังเหนียวครับยังเหนียวกองหลังของอบต.แม่นาท่มยังเหนียวครับยังเหนียวแน่นนะครับ ตรงนี้ออกครับได้ทุ่ม ครับมันได้ลูกอยู่ครับเลี้ยงลูกส่งมาครับกองกลางครับโยนนะครับตรงนี้
เอาน้ำให้โออีเลย
ไม่ผ่านกองหลังของกรมชลนะครับ
เอาน้ำมาให้โออี
ครับตรงนี้ครับ ชลประทานน้ำก่ำนำ 1-0โอ้ลูกนี้ชิปเบาๆนะมือบ่ฮอดเนาะเล็กเอ้ย โดดแห้งๆมันเนี่ย
หลุดไปแล้ว เข้าเข้าเข้า ไปเลยไปเลยโดนขวาขวา ปีกว่างแล้วเปิด ได้แล้วเข้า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  ไม่แล้วไม่แล้ว ปีก ไป หลบไปเลยวุบไปเลย ครับ ใหญ่ก็ไปได้อยู่ โอ้ยกูรับกูไม่รู้อีก เอ็กรับ นั่นดิ ไม่รู้แล้ว เตะคุย เปิดแล้วเปิดแล้วเปิด
ระวังระวังระวังเรียบร้อย อุ้ย
ครับว่าไงครับว่าไงครับ
เอา
ครับขณะนี้ครับ แม่นาทมครับ โอ้ยครับเกือบไปแล้วครับเกือบไปแล้ว ครับจากฝีเท้าของท่านนายอำเภอนะครับเกือบไปแล้วครับครับรับรองว่าครับรับรองว่าอีกไม่กี่นาทีต้องครับหน้าประตูว่าไงครับ ยิงทันทีครับยิงทันทีโอ้ยครับก็ รู้สึกว่า กำลังขาไม่ค่อยดีครับกำลังขาไม่ค่อยดี ครับขณะนี้ชลประทานกำลังได้ลูกอยู่นะครับ อยู่ที่แดนของ แมดนาท่ม ครับยิงอีกแล้วครับถูกสกัดออกมาจากผู้รักษาประตูครับยิงอีกเข้าไปอีกยัง ครับรู้สึกว่ากองหน้าจะดีครับ หูตาไวครับหูตาไวฝีเท้ายอดเยี่ยมอบต.แม่นาท่มก็พยายามครับจะ พับสนามยิงให้ได้ครับ ครับกำลังเชียร์เยอะครับกำลังเชียร์เยอะ ครับหมดเวลาครึ่งแรกครับเราแข่งขันกัน30 นาทีนะครับ แต่ครึ่งหลังครับครึ่งหลังก็ ยังไงก็ตีไข่ให้แตกนะครับแม่นาท่มนะครับ แรงเชียร์เราเต็มที่ครับสำหรับชลประทานก็ ครับอยู่มุมทางต้นไม้ก็แรงเชียร์อัดแน่น ครับลูกชลประทานเขี่ยขึ้นมาแล้ว ครับอยู่กลางสนามนะครับ ครับลูกอยู่แดนชลประทาน ครับผ่านมาทางแม่นาท่ม ครับแม่นาท่มครับ ครับลูกอยู่ใน ท่านนายกนะครับ ท่านนายกส่งลูกมาครับส่งลูกมาให้เพื่อน ครับสกัดได้แล้วแม่นาท่มสกัดได้แล้วนะครับ ก็พยายามครับพยายามจะดึงลูกขึ้นมาเพื่อ จะทำสกอร์ให้ได้ครับ1-1ครับขณะนี้ก็ยัง ชลประทานนำอยู่1-0นะครับ ยอดเยี่ยมครับกองหน้าของแม่นาท่มนะครับ นำลูกขึ้นมา
เคยตะคูณตะเคยตะคุณตะคุณ เคยตะคุณ
สนามก็รู้สึกจะ ลื่นเพราะว่า ฝนก็ตกลงมาทุกวัน ก็ ค่อยๆเล่นกันไป ครับยิงครับโอ้ยกับลูกบอลมันลื่นครับลูกบอลลื่นเพราะว่า กับน้ำครับโดนน้ำ ครับยิงอีกแล้วครับยิงอีกครับ ว่าไงครับยิงกันได้นะครับเต็มที่ครับ เข้าไปแล้วนะครับแต่เข้าอยู่ที่มุมครับเข้ามุมนอกครับรู้สึกว่า ก็มีกำลังใจขึ้นเยอะครับ จากอบต.แม่นาท่มครับมีกำลังใจเยอะเพราะว่าเสียงเชียร์เพียบเลยนะครับ ยังไงก็ต้องตีไข่ให้แตกวันนี้สำหรับผู้รักษาประตูครับก็ระวังครับ ลูกละหนึ่งลังแน่นอนครับว่าไงครับเป็นยังไงครับผู้รักษาประตูครับ ผ่านออกไปด้วยดีครับรู้สึกว่าลูก สกัด ครับลูกสกัดยอดเยี่ยมครับท่านรองประธาน ครับท่านรองได้ลูกอีกแล้วครับเลี้ยงขึ้นไป เลี้ยงขึ้นไปส่งให้เพื่อนยิงขึ้นมาครับลูกนี้โอ้ย ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ มันลื่นครับเราวิ่งไวไม่ได้ครับมันลื่น ครับก็ ไม่แน่นะครับอาจจะ ตีไข่แตกแน่นอนเพราะว่าขณะนี้ ครับ แม่นาท่มกำลังเร่งเครื่องครับกำลังเร่งเครื่องพับสนามเลยนะครับ ครับยังไงก็เอา ยังไงครับโอ้ ลื่นครับลื่น ครับแม่สกัดมาได้อีกแล้ว สกัดครับกำลังชุลมุน ครับหนุนขึ้นไปครับหนุนขึ้นไปแม่นาท่มหนุนขึ้นไป ผู้รักษาประตูรับได้รับได้ เหนียวเหลือเกินครับผู้รักษาประตู ยิงมาหลายครั้งแล้วยังไม่ผ่าน เดี๋ยวถ้าให้ท่านนายกยิงสักลูกอีกคงจะไม่เหลือแล้วคราวนี้ ครับฟาวนะครับ สนามลื่น ครับว่าไงครับ อบต.แม่ทำไม ว่าไงครับ กำลังอ่อนหรือยัง ยังนะครับกองเชียร์เรายังเยอะครับลูกขึ้นมาแล้วครับลูกขึ้นมาแล้ว ก็ถูกสกัดไปได้นะครับ ครับนายช่างใหญ่ของเราก็ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับสำหรับนายช่างใหญ่ ครับทั้งสองทีมก็กำลัง ขมักเขม้นครับตั้งใจนะครับชลประทานก็จะยิงสองลูกให้ได้ครับกันเผื่อไว้ ครับลูกผ่านไปหน้าประตูครับถูกสกัด ครับเข้าไปแล้วครับ จะยังไงครับจะจงใจหรือว่าจะ ครับ ยิงไปอีกแล้วครับ ชลประทานทีมครับ ครับก็ชลประทานครับ ก็นำไป2-0ครับ ฮะ ยังครับยังไม่หมดเวลานะครับ
เสมอกันยิงลูกโทษ ยิงลูกโทษครับเสมอ
โอ้ยยิงลูกโทษยิงลูกโทษครับ